สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องจะมาแชร์นะครับ นั่นก็คือเรื่องของคนที่ลงทุนในเหรียญ Luna นะครับ ซึ่งพี่คนนี้เขาได้แชร์ประสบการณ์ลงในกลุ่มนะครับ กลุ่ม Bitcoin Crypto Thailand พูดคุยข่าวสาร Crypto Bitcoin นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องของแกคือยังไงนะครับ เขาเขียนไว้ว่า เขาเนี่ยใช้ Facebook จริงเพื่อเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคนครับ ผมแค่อยากแชร์ประสบการณ์จริงๆ เกี่ยวกับ Luna นะครับ ปีที่แล้วมีเงิน เจ็ดแสน นะครับ ปีนี้ หนึ่งล้านกว่า อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาลงทุน หมายถึงลงทุนไป เจ็ดแสน หรือเปล่านะครับ ปีนี้ลงทุนอีก หนึ่งล้าน น่าจะประมาณนี้นะครับ หมดสิ้นทุกอย่าง เงินเก็บทั้งชีวิต ทำงานมาเหนื่อย ดิ้นรนตั้งแต่เด็กยันโต สุดท้ายหมดไปกับคริปโตนะครับ ไม่เคยคิดจะเกิดขึ้นกับตัวเอง เหรียญอันดับต้นๆของโลก จะมีจุดจบเป็นศูนย์ เพียงใช้ เพียงแค่สองคืนนะครับ หลับๆตื่นๆ กินไม่ได้นอนก็สะดุ้ง จนวันนี้เป็นที่แน่นอนว่าตายเรียบร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนหมดสิ้นความหวังจุดหมายในชีวิตที่วางไว้ ผมแทบไม่อยากมีชีวิตอยู่เลย อ่า แทบไม่อยากมีชีวิตอยู่ถึงพรุ่งนี้ ถ้าไม่ติดที่มีห่วงแม่หลาน ต้องรับผิด ต้องรับผิดชอบนะครับ <coughs> นี่นะครับ ก็พี่แกนะครับ ได้ซื้อเหรียญไว้นะครับ เป็นจำนวน นี่นะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์นะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์มันเท่าไหร่ครับเนี่ย สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นเจ็ดพัน คูณตีสักสามสิบสี่นะครับ ประมาณ เก้าแสน นะครับ แล้วก็รูปนี้นะครับ เหลือ หกพัน เหรียญนะครับ นี่นะครับ เหรียญตอนแรกนะเขามีประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับ แล้วก็ต่อมามี สองหมื่น เหรียญนะครับ แต่ราคาอยู่ที่ หกพัน เหรียญนะครับ หกพัน ดอลลาร์ หกพัน ดอลลาร์นะครับ คูณ สามสิบสี่ อ่ะ ลดมาเหลือ สองแสนสี่ นะครับ แล้วก็ โอ้ นี่นะครับ ล่าสุดนะครับ มีอยู่ สามหมื่น เหรียญนะครับ แต่มูลค่าทั้งหมดเหลือเพียง ยี่สิบแปด ดอลลาร์นะครับ เหลือ เก้าร้อย กว่าบาทเองนะครับ อันนี้ผม เอ่อ เอาดอลลาร์ไว้ที่ สามสิบสี่ บาทนะครับ อันนี้เป็นการเปรียบเทียบเฉยๆนะครับ ก็นี่นะครับ พี่เขาได้มาแชร์ เรื่องราวนะครับ ว่าจากเหรียญอันดับต้นๆนะครับ ตอนนี้ มันกลายเป็นว่าไม่เหลืออะไรเลยนะครับ ทุกคนก็ต่างเข้ามาให้กำลังใจนะครับ นี่นะครับ ก็ สังคมนี้มันยัง ยังโอเคครับ ที่ไม่ทับถมกันนะครับ ยังมีคนมาให้กำลังใจนะครับ ก็ชีวิตก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับ จาก เหรียญอันดับต้นๆนะครับ ขึ้นไปหลักร้อยกว่าเหรียญนะครับเลยหลักร้อยดอลลาร์เลยนะครับ เหรียญ Luna เนี่ย นี่นะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดของเหรียญ Luna นะครับ สูงสุดที่เท่าไหร่เนี่ย อันนี้ มันเคยสูงสุดที่ สี่พัน บาทต่อเหรียญนะครับ ตอนนี้มันเหลือแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม สตางค์เองนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่ามันต้องกี่เหรียญถึงจะได้หนึ่งบาทนะครับเนี่ย นี่นะครับ ตอนที่เหรียญมันอยู่จุดสีเขียวๆเนี่ย ตอนนี้มันพีคๆเนี่ย มันอยู่ที่ราคา สามพันสามร้อย สามพันสี่ร้อย อ่า ราวๆนี้เลยนะครับ แล้วเพียงไม่กี่วันนะครับ ดูราคานะครับ อย่างกับน้ำตกนะครับ เห็นไหม ตอนนี้มูลค่าไม่มีแล้วนะครับ ต่ำกว่าศูนย์ไปเรียบร้อยแล้ว ก็นะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ตลาดคริปโตยิ่งช่วงนี้ผันผวนหนักมากนะครับ ใคร ใครเข้ามาเนี่ยก็พยายามศึกษานะครับ อย่าเข้ามาเพราะความโลภนะครับ ถ้าเข้ามาเพราะความโลภแล้วไม่ศึกษาเนี่ย มันอาจจะเป็นแบบพี่คนนี้เขาก็ได้นะครับ ผมไม่ได้โจมตีพี่เขานะครับ ว่าเขาไม่ได้ศึกษา แต่คือบาง บางคนเนี่ยศึกษามาดีแล้วก็ยังพลาดได้นะครับ ก็ผมเป็นหนึ่งกำลังใจให้พี่เขานะครับ ชีวิตยังต้องเดินอีก อีกไกลครับ ก็ต้องสู้กันใหม่ครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ